ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันตอนนี้เราอยู่กันที่
สวัสดีค่ะ Frankfurt am Main นะคะ
ยูฮูเราจะมาเจอเพื่อนแล้วก็กินข้าวเล็กๆน้อยๆแต่ตอนนี้เฟซกำลังจะมาช้อปปิ้งเด้ออ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ถนนช้อปปิ้งนะคะ
เขาเรียกว่าอยู่ที่ Konstablerwache นะคะแล้ว
อือหือ
ผู้ชายที่นี่คือดีมาก ลองหันกล้องไปดูก็ได้นะคะ
<laughs> มีความแอบมองผู้ชายอีกแล้ว ฉันเบื่อ
คนนี้ก็ดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเอาอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม <laughs> มีการเอาไหล่สะกิดฉันค่ะ ฉันรู้อ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูเล็กน้อยละกันเนาะ
<laughs> วันนี้คือคนเยอะมากอากาศดี
โอ้วันนี้คนเยอะมากเลยอะอากาศดีเนาะอืมที่เยอรมันก็ประมาณ
อากาศดีอากาศดี
ยี่สิบองศาได้ปะ
ยี่สิบองศาประมาณนี้
เออ อือหือ ค่ะ ก็ นั่นแหละ
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันดีกว่านะคะอุ้ยน้องห่มา
ใช ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านอาหารแล้วนะคะ ชื่อว่าร้านอะไรนะ <laughs> ซุมซุมอะไรนะฉัน
Stehen am stehen Imchen.
เอ็มเชนเออ มันจะอยู่ในกลางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ Altstadt ก็คือเป็นเหมือนเมืองเก่าที่ที่ที่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูว่า อาหารจะรสชาติเป็นยังไง คือก็ไม่เคยมีใครมากินที่นี่เนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วร้านเนี้ยเป็นร้านที่น้องเจนแนะนำมานะคะ ซึ่งเอาจริงๆเฟยก็ไม่รู้ คือเจนก็ไม่เคยมากินนะ แต่เจนนะคืออยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตนะ แต่เจนก็ยังไม่เคยมากินเหมือนกัน เออ ก็ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหมเนาะ แล้วก็ขอแนะนำอีกสักเมตรนี่ก็คือพี่หมอหนึ่งเด้อเออ
สวัสดีครับ
พี่หมอหนึ่งนะคะ ก็มาเป็นคุณหมออยู่ที่นี่เนาะอืม
อืมจริงจริง
แล้วก็หมอหนึ่งได้สั่งเขาเรียกว่าอะไรนะ สิ่งที่
ไวส์ฮักเซอร์
ใช่ เรียกว่า Haxe นะคะ ก็คือขาหมูเยอรมันนั่นเอง ก็เดี๋ยวเรามารอกินนะ เรามารอกินของพี่หมอหนึ่งว่าจะอร่อยหรือเปล่า ถ้าไม่อร่อยเราจะทำไงดีหมอหนึ่ง
เราก็อืม
ฟาดทิ้งเหรอคะ
เราก็ไม่มาสั่งอีกอะไรอย่างนี้ป่ะ
เราก็เคลี้ยงเราก็เคลี้ยงคืนไปดีว่า
เราเสียใจ
เราเสียใจ
So um
นี่นะคะ นี่คือขาหมูแล้วก็ของเฟียนะคะ ก็คือชนิตเซลนั่นเอง แล้วก็ของแทมนะคะ จะเป็นเหมือน
Besteck bitte.
เฮ้ยของ
สเต็ก
เลิศ
ใช่ไหมอ่า
Jörg Besteck.
แต่ฉันกลัวฉัน
อันเนี้ยก็คือ
Schweinelende.
ค่ะ
สเปซเลอร์
Ein Spätzle.
ขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ เครื่องเคียงของแทมนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า
แต่เวียบ
Spätzle นะคะ
Bon Appetit.
อ่าละค่ะ
Gibt es auch Senf hier?
เดี๋ยวมาลองดูกันว่าอร่อยไหม
Braucht jemand Senf?
อร่อยนะ ของเฟียสอะเป็นว่าของเฟียสอร่อย
อร่อยอยู่
ของหมอนะคะ
ได้ครับได้
อืม
พอได้อยู่อ่ะ
หนูว่าถ้าเป็น
หมอหนึ่งบอกว่าได้อยู่อะได้
อืม
ได้อยู่แปลว่า
อยู่ที่แปลว่าไม่ได้
ได้อยู่แบบว่าโอเคจริงๆแล้ว
อืม
ได้อยู่แปลว่าก็พอกินได้ อร่อยไหมเขียนก็พอกินได้
พี่ว่าอร่อยนะ อืม ซอสเขาอร่อยดี
เออซอสอะอร่อย
อืม
ซอสครีมอะ
อืม
อุ๊ย อื้อหือ
โอ้โห แก๊งวัยรุ่นหนึ่งเดินผ่านฉันไป และได้กลิ่น
บีด
โอ้โหกัญชาหึงมากค่ะทุกคน
กลิ่นกัญชา
อ่ะ เรามารีวิวร้านอาหารกันหน่อยเป็นไงบ้าง เธอคิดว่าอย่างไร
ส่วนตัว ส่วนตัวร้านอะไรนะซุมซุม
ซุม
สตานเอ็มชิน
ตัน อืม ซุมสตันเอนชิน
เมื่อกี้สั่งเอ่อ Schweine อะไรนะ Schweine etwas อะนะ
อืม
รู้สึกว่าแบบเนื้อมัน
ค่อนข้างจะแห้งไปหน่อยอืม
dry มันแห้งไปใช่เรารู้สึกว่าแต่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 ตัวซอสเขาทำอร่อย
เออ ใช่ตัวซอสเขาทำดีนะ แต่ของเฟียสอะเฟียสสั่งเป็นชนิตโซไปเฟียสว่ามันก็อร่อยดีนะ
อืม
อืม มันก็แบบ ไม่รู้ดิ เออ โอ้ยมีน้องหมาอยากเล่นกับเรา
เออ
<laughs> เออ ก็
ส่วนตัวถ้าเกิดว่าให้มาไหมก็ไม่ไม่แนะนำเปลี่ยนร้านดีกว่าคือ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 เหมือนว่าแบบไอ้ร้านเนี่ยมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่า
ถ้า ก็เปลี่ยนร้านดีกว่า <laughs> เออ แต่บรรยากาศมันได้ไงเออเพราะว่ามันอยู่ตรงไหนทุกคนมันอยู่ตรงนี้เลยตรง
บรรยากาศดีบรรยากาศดี เขาเรียกว่าอยู่ตรง Rathaus ของแฟรงก์เฟิร์ต
ใช่ตรงนี้ที่เรามองไป
ตรงเนี้ยคือเป็น Rathaus
อืม มันก็จะเป็น main point ที่คนเขาแบบมาถ่ายรูปกันเนาะ
อืม
ก็นั่นแหละ
อืมก็นั่นแหละ
อ่ะตอนนี้แก๊งเราที่เหลือก็คือไปซื้อไอติมกินกันเราก็
แล้ว เดี๋ยวกำลังจะเดินไปริม
อิ่มมากจะอ้วกแตกอืม
เออ
เรากำลังจะไปไหนคะ
ริมแม่น้ำเราจะไปดื่มกันนะคะเป็นบาร์ที่เขาเรียกว่าอยู่ริมแม่น้ำแล้วก็
อ่าไป
famous มากๆหรือเปล่า
ไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ว่าบรรยากาศเนาะเออ
ว่าจะเป็นยังไง
สวยงาม
ตอนนี้เดี๋ยวบอก
สวยงามเหมือนหน้าฉันหรือเปล่าเอาไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวตอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ก็บอกต้องบอกต้องบอกก่อนว่าประมาณเกือบจะสามทุ่มแล้วแต่ยังฟ้ายังสว่างมากนะคะ
ใช่ อันนี้ก็คือสามทุ่มที่เยอรมันนะคะ
ค่ะ
สว่างโล่งโจ้งเห็นหน้าฉันเหมือนเปิดไฟ อ่ะ
ค่ะแล้วก็
<laughs> ไป
โอเคค่ะมาทางนี้ค่ะ
ตอนนี้มันคือแบบ
ส่วนมากก็จะดูฟุตบอลกันอะเนาะ
เลิกอันเกรง
ใช่ใช่ใช่
ข้างแบบเนี้ย
อิตาเลียกับใช่ ผู้ชายคนนั้นทำไมมองฉันล่ะวัดสัน <laughs> โอ้โห
นี่นะคะก็คือบรรยากาศการดูฟุตบอลนะคะ ที่เยอรมันตอนนี้
อะแกไปอยู่ตรงนั้นเร็ว
ตอนนี้นะคะ คือคู่อิตาลีกับออสเตรีย
ๆออสเตรีย
นะคะ โอ้โหเป็นไงล่ะ
ดูบรรยากาศนะคะ
เออ
คือคนเยอะมากเลยอ่ะ
คนเยอะมาก
ยังไงต่อคะ <laughs> ค่ะอีกาลี ค่ะโอ๊ยชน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 ไม่เป็นไร แกระวังกระเป๋าระวังกระเป๋า อ่ะค่ะต่อค่ะยังไงคะ
ก็ไม่ยังไงค่ะ ก็คือเหมือนถนนตลอดเนี่ยเส้นทั้งสายเลยก็คือ มีไว้ดูบอลค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าที่เยอรมันก็คือคลายล็อกดาวน์ไปมาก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 
ค่ะค่ะแล้วก็การ
อ่ะดูดูบรรยากาศนะคะ
ค่ะ ทำไมแกพามาเส้นแบบนี้วะเส้นแบบมันดูแบบ เส้นแบบ
ก็มันพามา
เส้นแบบดูแบบถนนโลกีมากเลยนะคะ
ก็มันพามากูไม่ได้พามา
อุ้ยแต่ละ แต่เราเราตำรวจจะจับไหมเนี่ย ไม่
ค่ะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่หมดไปแล้วกับการมาเที่ยว
แฟรงก์เฟิร์ตอัมไมน์โอ้ยหนี
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยหนี
ค่ะ
โอ้ยหนี เอ้ย ปิดก่อนได้ไหมปิดก่อนได้ไหมเอาใหม่เอาใหม่
ไม่ไม่เอาใหม่เราจะต่อค่ะมันคือความจริง
เอาเหรอ เอาโอเค
<laughs> ค่ะ ก็วันนี้ของเราก็คือสนุกมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเนาะถ้าชอบเฟียก็ยังไงก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย